มี มีคอมเมนต์รายงานมาสองท่านนะคะอาจารย์
อ้าวเชิญ
จากคุณยุค่ะ กราบคารวะอาจารย์หมอเจ้าค่ะ ตั้งแต่ได้มาเจอคลิปและปฏิบัติตามคำสอนของอาจารย์มาปีกว่าๆเกือบสองปี รู้สึกว่าชีวิตได้เจอสิ่งที่ตามหามาครึ่งค่อนชีวิต รู้สึกโชคดีมากๆที่ได้มาเจอ ขอบคุณโรคภัยที่เกิดขึ้นมาในตัวของเรา ขอบคุณตัวเองที่ทั้งชีวิตได้ตั้งใจ คิด พูด และทำแต่สิ่งดี จนได้มาเจอคำสอนที่วิเศษแบบนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณค่ะ
อ่าอนุโมทนาด้วยนะดีแล้วได้รับประโยชน์ก็ดีแล้วก็เอาไปใช้ต่อไป นะแล้วก็ใช้ช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปเท่าที่เท่าที่เราจะทำได้เท่าที่ผู้อื่นเขาเต็มใจรับนะเท่าที่เราจะทำได้นะก็เป็นอานิสงส์เป็นประโยชน์ต่อเราต่อผู้อื่นอาเชิญท่านต่อไป
ค่ะ คอมเมนต์รายงานอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ จากคุณอุ๊ค่ะ สวัสดีค่ะ หลังจากฟังข้อมูลอาจารย์จากทาง ยูทูป และมีพี่ในกลุ่มแนะนำว่าต้องดื่มน้ำปัสสาวะด้วย ดิฉันเริ่มดื่มเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกสาม แล้วก็ดื่มเช้าเย็นทุกวันจนถึงปัจจุบันค่ะ อาจจะยังบอกความคืบหน้าที่ชัดเจนยังไม่ได้มาก แต่รู้สึกดี ยารักษาโรคที่ดีที่สุดในโลก กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียวอย่างสูงค่ะ เดือนหน้าจะพาครอบครัวไปคารวะที่เชียงใหม่ค่ะ
อ้าวก็อนุโมทนานะก็นั่นแหละก็ปฏิบัติไป นะพระพุทธเจ้าก็สอนไว้หลายประเด็นทั้งใจไร้ทุกข์ใจดีงามรู้เพียรรู้พักไปเป็นลำดับอาหารกายบริหารต่างๆก็ให้พอเหมาะการถอนพิษต่างๆรวมทั้งสมุนไพรใกล้ตัวในตัวสมุนไพรใกล้ตัวท่านก็สอนให้ทำสมดุลร้อนเย็นนะสมุนไพรในตัวท่านก็สอนให้ใช้ปัสสาวะรักษาโรคนะเพราะว่าเราก็จะได้สบายใจสบายใจนี่แหละมันทำให้โรคหายได้มากที่สุดเราสบายใจแล้วก็ว่าเรามียาตลอดแล้วก็มีความมั่นใจนะสบายใจมั่นใจ นะมันก็ทำให้โรคหายไปเยอะแล้วนะ ตัวธาตุที่มีในปัสสาวะเองนะที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตก็มีนะมีธาตุที่เป็นประโยชน์ อันนี้ก็มาเสริมหนุนกันเลยนะมีธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตทั้งธาตุที่จะเป็น ธาตุที่เป็นประโยชน์โดยตรงเลยกับทั้งธาตุที่เป็นวัคซีนก็มีอยู่แล้วในปัสสาวะนะก็เรียนรู้ไปนะพระพุทธเจ้าก็ตรัสน้ำปัสสาวะเป็นยาที่หาได้ง่ายและไม่มีโทษแต่ก็ตรัสในจัตตาริสูตร นะใน อุปมาห้านี่ท่านก็ตรัสว่าระคนไปด้วยยา นั่นก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์ทีเดียวอาจารย์ก็ดื่มแทบทุกวันแหละนะปัสสาวะก็ดื่มแทบทุกวัน นะเช้าเย็นหยอดตาอย่างนี้เป็นต้นล้างหน้า <laughs> นะก็ นะสบายดีประหยัดดีสดชื่นดีนะทำมายี่สิบกว่าปีแล้ว นะก็ดีนะยกเว้นว่าเราใช้แล้วเรารู้สึกไม่สบายเออถ้าใช้ตอนไหนแล้วรู้สึกเอ๊ะมันไม่ค่อยถูกกัน อ่าอย่างนี้เป็นต้นถ้าระหว่างวันอย่างนี้บางทีเราก็เออดื่มแล้วรู้สึกสดชื่นดีแต่บางทีอ้าวดื่มแล้วมันรู้สึกแม่มันไม่ค่อยสดชื่นมันไม่ค่อยถูกกัน มันไม่ค่อยสบายแสดงว่าร่างกายเรามันเกินมันเกินธาตุนั้นแล้วนะถ้าเราไม่สบายมันก็เกินธาตุนั้นแล้วเราก็ไม่ใช้แต่ถ้ามันนะไม่เกินธาตุนั้นนะมันขาดใช้ไปแล้วมันจะสดชื่นถ้ามันขาดใช้แล้วมันจะสดชื่นถ้าเกินนะใช้แล้วมันก็จะไม่สบายนะก็ถ้าเราใช้แล้วสบายๆอยู่ก็ใช้ไปเลยนะไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเมื่อใดใช้ปัสสาวะหรือใช้วิธีไหนวิธีไหนที่ไม่สบายนะแสดงว่าวิธีนั้นนะมันไม่ถูกกับเรามันเกินสำหรับชีวิตเรามันไม่ถูกกับเรา นะเราก็ ลดละเลิกไปนะเราก็ไม่ใช้นะอย่างนี้เป็นต้นนะเราก็เลือกเอาใช้หลักเป็นพุทธทำความสบายให้แก่ตนอ้าวก็อนุโมทนาด้วยยินดีนะ จะมาภูผาฟ้าน้ำก็ลองดูนะถามจิตอาสาดูคุณสมบัติครบไหมครบก็มาได้
ขอบพระคุณค่ะ
เชิญ
ขอบพระคุณค่ะ